สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้ที่ใช้งาน MongoDB เบื้องต้นกับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักคำสั่งในการบริหารจัดการผู้ใช้ฐานข้อมูลใน MongoDB เรานะครับซึ่งคำสั่งหรือว่า method ที่เราจะมาทำความรู้จักกันเลยก็คือก็จะมี method หรือว่าคำสั่ง create user update user get new user แล้วก็ drop user และ change user password นะครับซึ่งเราก็จะมาอธิบายให้ในแต่ละตัว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู method แรกกันเลยครับ method create user สำหรับ method create user ผมก็จะมาอธิบายให้ทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวคืออะไรสำหรับคำสั่งที่ใช้ก็คือ db.create user ข้างในก็จะเป็นสำหรับ user ตัวนี้ก็คือusername เราก็จะเป็น user แล้วก็กำหนด username ว่าuser ที่เราจะ create เนี่ยเขาจะมี username ว่าอะไรนะครับอันนี้ผมก็กำหนดเป็น user 1เพื่อ test ดูก่อนนะครับ ตัวต่อมาเป็น pwd pwd ก็คือ password ของ user คนนี้นะครับซึ่งผมก็จะกำหนดเป็น password นะง่ายๆไปก่อนเพื่อ test ดูสำหรับ role หรือว่าบทบาทของ user คนนี้เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ role จะกำหนดให้เขา read หรือว่าบทบาท read ได้อย่างเดียวแล้วก็ comma ตามด้วย db ก็คือ user คนนี้สามารถ read ได้ใน database ThaiDBA เท่านั้นนะครับทีนี้เราก็ได้รู้คร่าวๆไปแล้ว ผมจะมาลองใช้คำสั่งนี้ใน MongoDB Shell กันดูนะครับผมขออนุญาตไปก๊อปคำสั่งที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการใช้คำสั่งผมก็จะก๊อปมาวางปุ๊บคลิกขวา ก็จะเหมือนเมื่อกี้ที่อธิบายไปเลยครับ ก็คือ create user username ก็จะชื่อ user 1 pwd password role ก็จะเป็น list ใน database ตัว ThaiDBA จากนั้นก็กด enter ดูครับMongoDB ก็จะโชว์ว่า successfully added user นะครับ คือ add user คนนี้เข้าไปสำเร็จแล้วเขาก็จะโชว์ว่า user ก็เป็น user 1 แล้วก็ role read ใน database ThaiDBA นะครับทีนี้เรามาต่อในตัวคำสั่งที่ 2 กันนะครับ คำสั่งตัวต่อมาจะเป็นตัว create user อยู่ครับ แต่ว่าให้เราสังเกตว่าจะเป็น user 2จะ create ขึ้นมาอีก user ใหม่คือ user 2 password ผมยังใช้ password เป็นตัวเดิมเพราะว่า password ยังใช้เป็นตัวเดิมได้นะครับมานี่ครับสำคัญตรงที่ตรง role นะครับ ตรง role สังเกตนะครับจะเป็น list ซึ่ง list เนี่ยใน list จะมีได้หลายค่าได้นะครับข้างในก็จะเป็น role read write ตัว database ThaiDBA แล้วก็ตามด้วย comma ในวงเล็บปีกาก็จะเป็นตัว list read db myfix ก็คือ user 2เนี่ยสามารถ read write ได้ใน database ThaiDBA แล้วก็มีสิทธิ์ read ใน database myfix นะครับ ปึ๊บเราก็ลองไปใช้คำสั่งดูซิผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ copy มาแล้วก็วางลงไปนะครับMongoDB ก็จะ query หรือว่าใช้คำสั่งนี้ให้เราก็คือ add user 2เป็น role ก็คือ role read write ThaiDBA role read myfix ปึ๊บทีนี้เรามาดูคำสั่งต่อไปที่เราจะใช้คำสั่งนี้ก็คือคำสั่ง db get user ดูซิว่า user คนนี้มีสิทธิ์อะไรอยู่บ้างget user user ที่เราได้ add เข้าไปเลยก็คือ user ลอง user 1ที่เรา add ไปทุกคนแรกนะครับปึ๊บดูซิมาดู get user ดูนะครับว่า user 1เนี่ยเขามีสิทธิ์ read เห็นไหมครับ ก็จะโชว์ที่เรา create user ไปเมื่อกี้ แต่เราต้องใส่ตัวusername เข้าไปในวงเล็บนะครับทำให้อย่างคนที่2ก็คือdb get user user 2เห็นไหมครับ ในวงเล็บก็จะเป็นตามด้วย username จากนั้น enter ดูครับ นี่ก็จะโชว์ตัวรายละเอียดของ user นะครับว่า user คนนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ก็คือเนี่ยครับตามที่ MongoDB โชว์จากนั้น get user เราผ่านไปแล้วมาดูคำสั่งนี้บ้างนะครับ ก็คือ update user นะครับก็คือจะอัปเดตตัว user ที่เราต้องการในคำสั่งนี้เราก็จะนี่ครับ update user 1เห็นไหมครับ update user ที่เป็น username 1ใน role ก็คือปุ๊บมากำหนดให้เขาสามารถ read write ตัว database ThaiDBA ได้จากที่เขาสามารถ read ตัว ThaiDBA ได้เท่านั้นทีนี้ผมมาเพิ่ม role ให้เขาด้วยก็คือสามารถ read database ตัว myfix ได้ด้วยนะครับคืออัปเดตให้เขา read write ThaiDBA แล้วก็ read ตัว myfix ได้ด้วยเรามาลองใช้คำสั่งดูนะครับผมก็ได้เตรียมไว้แล้วก่อนหน้านี้ปึ๊บ ขอเคลียร์หน้าจอก็คือ cls จากนั้นคลิกขวาลงไปนะครับมาดูอีกทีนึงว่า user 1 กำหนดให้เขา read ตัว database ThaiDBA read write ตัว myfix จากนั้นกด enter ดูครับ ตัวนี้ก็จะไม่โชว์อะไรทีนี้เราจำได้ไหมครับว่าเรามา get ดู user กันอีกครั้งหนึ่งว่าเราอัปเดต user เสร็จหรือเปล่า get user ปึ๊บ เป็น user 1โอเคปึ๊บทีนี้เรามาดูเห็นไหมครับว่าอัปเดตให้เราเรียบร้อย สามารถ read ตัว ThaiDBA และ read write ตัว myfix ได้เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถแก้ไขหรือว่าอัปเดตตัว user ได้ด้วยนะครับ มาดูคำสั่งต่อไปกันสิว่าคืออะไร คำสั่งต่อมาก็คือตัว change user password นะครับ ก็คือจะทำการเปลี่ยน password ของ username คนนั้นนะครับ ก็คือตัวแรกก็จะเป็นตัว username หรือว่าuser ที่เราต้องการเปลี่ยน password ตัวแล้วก็ตามด้วยคอมมาตามด้วย password ที่เราต้องการเปลี่ยนจากเป็น password ธรรมดาเราจะเปลี่ยนเป็น password 123 นะครับ มาลองใช้คำสั่งดูกันครับปึ๊บ user 1 change password ก็เรียบร้อยครับ สามารถ change password user 1 ไปเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูคำสั่งสุดท้ายกันครับ ก็คือคำสั่ง drop user นะครับ ก็คือสามารถ drop user ได้ด้วยที่เรา create ไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าเราเป็นแอดมินในการจัดการบริหารตัวฐานข้อมูล เราก็สามารถ drop user ที่เรา create ไปได้ด้วยนะครับสำหรับคำสั่งที่ใช้ก็คือ db.drop user แล้วก็ตามด้วย username นะครับทีนี้เราจะมาลอง drop user 2 ดูกันนะครับ ขอเคลียร์หน้าจอนะครับ db.drop user user ตัว u ตัวใหญ่ปึ๊บ user 2 ใช่ไหมครับที่เราจะ drop ปึ๊บ แล้วก็กด enter ดูครับ จากนั้น MongoDB ก็จะขึ้นว่า true เรามาลอง get user ดูดิว่าจะมี user นี้อยู่ไหม get user user 2ปึ๊บเห็นไหมครับ MongoDB ก็จะแจ้งว่า user คนนี้เป็น null ก็คือไม่มีอยู่ในระบบแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วครับคำสั่งที่เรามาเรียนรู้ในการบริหารจัดการตัว MongoDB นะครับ เพราะว่าก็ต้องจัดการผู้ใช้ในระบบด้วยนะครับ ว่าใครเนี่ยมีสิทธิ์ทำอะไรบ้างใน Database ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ได้รู้กันไปคร่าวๆ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่กำลังศึกษา MongoDB อยู่นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ